มี่าวติพิณองมีบางชีวันที่พามาเข้าตัวเองเนาะเส้นอาหารกินมาเบิ่งมาชมกันเลยมันเนี้ยเส้นอาหารสลังเนาะพี่น้องเาเผือกเนื้อบีนเปื่อยใส่อันซอสต้มยำอันนี้ก็คือลีนงัวเนาะพี่น้องเนาะในอันเครื่องมันใส่ต้มก๋ามีอันพักเนาะพี่น้องเฮ็ดให้มันหอมมีพักเชล็ดเชล็ดีมีพักตัวโร มีหัวแกะรามีหัวฟักบัวมีอันนพักอันแตงโรล,ลิเยมีวายขาวแล้วก็มีเกลือเนอะาะห้าขาวลงหม้อ,อก,กันเลยบาดเนี่ยหม้อของกระเทียมพร้มแล้ว ตัวเศ้าลงไปนี่ก็ับใบแอมน่ากระตือใบขาวลงเนาะหนาเนาะใบขาวขันต่อไปครับตัดินลงเลยดินงัวข้สิต้มจับก,กันชั่วโมงหนึ่งเนาะพี่น้องในละญาติเฮาหวน ต้มให้มินลื่นเปลือยหฮกจิมาเฮดเตรียมเฮดซอสกันเลยเฮา,าต้มมันลี่นเทาเปลือยแล้วเอ,อกจิมาซอยเป็นต้นเลยแบบนี้นะให้ิซอยเป็นนันผ่านแบบนี้เนาะพี่น้อง หลังจากเขาซ้อยแล้วเราก็ไปเฮ็ดซอสเครื่องเฮ็ดนะซอสเน่ากับเมียนกระป๋องมักเล่นเนาะอันนี้มักเล่นจาเร็ดรูปอันนี้ก็เฮ็ดจาเร็ดรูปคือกันเราจะมาเฮ็ดเลยแล้วก็มีเนยถัดีาก็มีเนยเนาะพี่น้องออาก็ะดื้นฮาก็บข้ามหม้อหลังจากข้ามหม้อแล้วฮาก็เอาเนยลงเลยเนาะพี่น้องเนาะทีบันนี้ฮะเอมาเตียงนั่งไขกระป๋องเฮ็ดทัาเลย ทอดแล้วกินมาขาวก็เอาเห็ดลงเลยเห็ดกระป๋องที่ห้าวเตรี๋ยวหน่ยลงเลยมากิมาขั่วเห็ดให้นันแห้งก่อนเนาะที่นอำเนาะจะกินประมาณนี้เนาะน้องนาะในการเราค่อยจะพันแห้งเท่ากันมาไข่เล็กเลเอาตีมาไข่กระป๋องมะเล็งเลยเนาะ เล่นน่าซุกเลยเนาะพี่น้องเนาะเขาก็เอา,เอาหมกเล่นลลหน้นหนลนลลาลงเลยบนะี้ตสปอนมกเล่นห้าลงเลยลงเลยเนาะง่ายๆได้พี่น้องเฮ้ยง่ายๆแตบบ่นีบได้พี่น้องตักลงเลย học tạo năm to talk and I mean, hollow night and not be done up, năm to talk and say hollow mean how that. Hollow to talk, hollow mean up, năm to Nam to talk, hollow mean up, hollow moon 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 แตประมาณนี้เนาะถ้าเ้ามมเก็ะจีตื้อมันเกลือตืมพริกไทยลงเติมเตัร์ขึมไทยลงเลยจะพริกไทยลงเลยมาคนลนะแบบ Ngatim tuya lâu lâu nắp, tuya lâu lâu nắp, tuya lâu lâu nắp, tuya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  lâu

ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะรีบเดเฮาซอยไว้นะคนเลย เน,นื้อยาี่โรทาเนี่ยมันเดือดธาตกับจมิมาซอยอันมากอันนาแตงดองมักแตงน้อยดองเป็นที่อ,อันกินกับเนาะพี่น้องาโอเคโอเคเนาะบันหากรมาซอยอันมักแตงดองน้อยหมดเลยเป็นที่กินกับพี่น้องมักแตงส้มมักแตงดองส้มเป็นที่กินกับอันนาเลียนของเรา โอเคเนาะพี่น้องบา้านนี้อันนี้ห้าวกะเําเลดแล้วห้าวกิมมาตักเลยห้าก็มาตักกันไปกินเลยเนาะ ก๋าชิบมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะในห้ากม้าใส่หลนักจากตักแล้วห้ากม้าแส่ก็มีทรงเลยเนาะพี่น้องเนาะหรือว่ามักแตงมักแตงน้อยส้มดองมาแล้วก๋าชิบมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะกินกับมันมักแตงดองเขาจะกินนั้นนะจับกระจี้ได้ไหมพี่น้องเลยกินอาหารพรั่ลังเนาะก๋ิชิบมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะม้อนี่ฮักเป็นมากินกับกระจี้ได้พี่น้องเลย กินอาหารเขาล่างเขาต้องกินสค้กี้แบบนี้แหละหอยจิมาซอยเลยมาแจ้งเขาซอยแล้วก็มากินน้ำกันเลยพี่น้องโอเคอเด้อมากินน้ำกันเลยขอกินน้ำกับมีอันนี้เนาะมีมูตากนี้นี่อันมาก,กันแตงส้มกบ,บัวแล้วก็สลัดเอานี่แหละคืออันบวัมาแตงน้อยพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันเด้อโอเคเอาสำหรับคลิปนี้ก็ พ่อจุกพ่อลาส่วนเนาะพี่น้องเนาะสบายไว้พอกันที่หน้าเนาะสบายเด้อ